สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนการตั้งค่าวันที่ของเครื่องนะครับ ทำไมต้องตั้งค่าวันที่ของเครื่องนะครับ สมมุติว่าคุณครูเปิดโปรแกรมใช้งานนะครับพิมพ์เอกสารจัดซื้อจัดจ้างแล้วเกิดกรณีแบบนี้เกิดขึ้นนะครับเนี่ยครับวันวันส่งมอบงานเนี่ยครับ คือส่งภายในวันที่ปกติตรงตำแหน่งนี้ต้องระบุเป็นวันที่ใช่ไหมครับแต่ว่าตัวโปรแกรมขึ้น value แบบนี้ขึ้นมานั่นแสดงว่าโปรแกรมไม่สามารถนับจำนวนวันหรือคำนวณวันที่ให้เราได้นะครับ ว่ามันจะต้องส่งมอบงานวันไหนนะครับ สาเหตุที่เกิด ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ท่านใช้นะครับ มีการตั้งค่าวันที่ที่ไม่ถูกต้องนะครับ ไม่ถูกต้องอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ให้ท่านนะครับเลื่อนมาที่มุมล่างจอด้านขวานะครับ ตรงที่เป็นบริเวณตำแหน่งเวลาตรงนี้นะครับ ซึ่ง คือวันที่มันถูกระบุเป็นในลักษณะของภาษาอังกฤษนะครับ มันไม่ใช่วันเวลาแบบไทยนะครับ เราจำเป็นต้องแก้ไขตรงนี้ก่อนนะครับ การแก้ไขก็คือให้คลิกขวานะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ adjust date time ตัวนี้นะครับ จากนั้นก็นะครับ จากนั้นก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับ แล้วก็หาข้อความตรงนี้นะครับ date time เราจะเปลี่ยนรูปแบบการตั้งค่าวันที่กันนะครับ ก็เลือกเข้าไปนะครับ จะเห็นว่าของผมเนี่ยมันถูกเลือกไว้เป็นแบบ อ่า United หมดเลยนะครับ แบบภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ ก็มาเปลี่ยนตรงนี้ ผมก็ต้องเลือกเป็นแบบไทยนะครับ อ่าตัวนี้นะครับเลือกแบบไทยนะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ มาหาเลือกแบบ แบบไทยนะครับล่างสุดตัวนี้นะครับ เมื่อเลือกแบบไทยเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ต้องเป็นแบบไทย ตรงนี้ต้องเป็นแบบไทยนะครับ จากนั้นก็เลื่อนมาด้านล่างมาดูรูปแบบของเรานะครับอ่ามันจะถูกแสดงเป็นแบบนี้นะครับ เป็นพุทธศักราชวันจันทร์นะครับ อ่าก็แสดงเป็นแบบไทยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูโปรแกรมก่อนว่ามันเปลี่ยนให้หรือยังอ่าเห็นไหมครับ ตัวนี้ เนี่ยครับ โปรแกรมก็จะสามารถคำนวณวันที่ให้เราได้อัตโนมัตินะครับ ไม่ขึ้น value อีกแล้วนะครับ โอเค อันนี้เป็นการตั้งค่าวันที่ ของเครื่องของเรานะครับ เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ หน้าต่างที่ตั้งค่าเสร็จแล้วก็ปิดไปได้เลย ลิงก์ดาวน์โหลดโปรแกรมอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ